ผมยาวหรือเปล่าวะ ใส่ชุดเดิมเลย คุณคะ คุณ คุณเป็นใคร ผีเหรอ สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะพี่พี่ ก็วันนี้นะคะ เดินเข้าป่ามาเช่นเคยเลย แต่ว่าครั้งนี้นะคะพี่พี่อ๋อมทำคลิปต่อจาก อี พี ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือ อี พี ที่อ๋อมไปหาท่านลุงนะคะ ก็เป็น อี พี ต่อกันเลย ก็คืออ๋อมเดินทางกลับมาแล้วค่ะพี่พี่แล้วทีเนี้ย อ๋อม เดิน กลับ แต่แปลกตรงที่ว่า มาโผล่ตรงนี้ พี่ๆมาโผล่ตรง ห้างที่อ๋อมเคยมานะ ที่มาเจอผู้ชาย ใส่ชุด กันฝนสีฟ้า อ๋อมงงว่าอ๋อมกลับทางเดิมนะพี่ๆแต่มาโผล่ตรงนี้ได้ไง เหมือน นับ นะพี่ๆ ก็ เสียงตุ๊กแกร้องนะพี่ๆ อ๋อมเดินมาได้สักพักหนึ่ง แล้วมาแวะตรงห้างนี้แหละพี่ๆเดินมาเจอคือไม่ได้เดินวนนะ ว่าอ๋อมเดินกลับทางเดิมนะพี่ๆแต่มาโผล่ตรงเนี้ย แปลกมากแปลกจนแบบต้องรีบเปิดกล้องอะพี่ๆ กำลังจะเดินกลับ แต่ต้องเปิดกล้องเพื่อ ถ่ายให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูกัน ว่าออมเจออะไรนะ พี่แล้วจุดโฟกัสของออมก็คือออมมานั่งตรงนี้นะ มานั่งตรงใต้ห้างพี่ๆดูนี่ นี่นะออมมานั่งตรงตรงนี้ สิ่งที่ออมมาเจอนะก็ไม่รู้ว่าคืออะไร ไม่รู้ว่าเป็นชุด อ่า กล้องออมมัน ซูมได้แค่นี้นะพี่ๆมันซูมสุดละ ออมไม่รู้ว่ามันเป็น ชุดสีฟ้านั่นหรือเปล่าไอ้ที่ ไอ้ผู้ชายคนนั้นหรือเปล่าที่ใส่ชุดกันฝนใช้สีเนี้ย ออกว่ามันมีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับป่าเนี่ย มันแปลกจน อ๋อมว่ามันผิดปกติไปอ๋อมก็เลยรีบถ่ายให้พี่ พี เอฟ ซี ได้ดูกันนะ โอเค แต่ไม่เป็นอะไรนะพี่ๆ ไหนๆก็เดินลงมาตรงนี้แหละ อ๋อมนะ จะเข้าไป ป่าด้านในของห้างนี้นะ ทางกลับมันจะอยู่ฝั่งทางด้านนู้นนะอ๋อมเดินทะลุมาตรงฝั่งด้านนู้นนะ นี่จะเป็นทางไป อ๋อมจะไปดูว่า ข้างในเนี่ย มีใครอยู่กันแน่ ก็เมื่อกี้ไปขอพรจากท่านลุงมานะ ก็ขอให้พรนี้นะคะ ดูแลอ๋อมอยู่ในป่าด้วย แล้วก็ถ้ามีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ หลายท่านคอมเมนต์กันเข้ามาว่าอ๋อมมี อะไร อ๋อมมีอะไรออกแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ ได้ยินเสียงตุ๊กแกอีกแล้ว มีพี่ เอฟ ซี นะคะ คอมเมนต์กันถามเข้ามาว่า อ๋อมเนี่ยมีอะไรติดพกติดตัวมาหรือเปล่า ความปลอดภัยของตัวเองเนี่ย ผมต้องบอกก่อนนะคะ มันก็มีนะพี่ๆอ๋อมไม่ได้เอาออกมาโชว์ให้พี่ๆได้เห็น เพราะว่า มันช่องมันจะไปนะพี่ๆ มันเป็นอาวุธเนาะ มันคือลูกอะไรอ่ะ พี่ เอฟ ซี รู้จักไหม เป็นลูกกลมๆแดงๆร่วงลงมา แต่น่าจะใกล้เน่าหมดละ เหมือนลูกหมากเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าใช่ไหม ลูกอะไรก็ไม่รู้ มันไม่ใช่หมากอะ อ๋อไม่เคยเดินมาตรงนี้เลยนะพี่ๆนี่เป็นครั้งแรก เดินมา โอเคเดี๋ยว ขอนั่งตรงนี้ก่อน แล้วเราเดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อ ก็ตอนนี้อมเดินมาไกลจากจุด จุดนั้นแล้วนะ จุดที่ เจอสีอะไรสีฟ้าๆไม่รู้อะ อ๋อ เหมือนได้ยินเสียงคนคุยกันอีกแล้วพี่ๆ ชัดมาก พึมพำพึมพำ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในนะพี่ๆ นี่ค่ะตอนนี้อ๋อมก็ เดินมาได้ระยะหนึ่งแล้วแหละ ตั้งแต่เดินมานะ ก็เมื่อกี้ตอนที่ ก่อนหน้านี้นะจากคลิปแรกที่ลงไปนะ คลิปที่มาหาพ่อลุงท่านลุงนะ อ๋อมเนี่ยได้ ได้ยินเสียงเหมือนมีผู้ชายไอนะ ได้ยินเสียงเหมือนมีคนไอนะ แล้วอ๋อมเนี่ยได้เดิน มาจุดที่นี่แหละ จุดที่ได้ยินนะ แต่ก็ไม่มีก็ไม่มีอะไรนะพี่ๆ ก็ไม่รู้ว่า เสียงเนี่ยมาจากไหนกันแน่นะ เราจะเดินไปเรื่อยๆตาม เลาะตามริมน้ำนี่เลยนะ คน ตุ๊กแกทักสามรอบแล้วนะ สามรอบแล้วตุ๊กแกร้องทักนะสามรอบแล้ว โอ้ตรงนี้เป็นหินผาเลยอะ แต่ป่าที่นี่ก็เดินง่ายอยู่นะพี่ๆไม่ได้หินเยอะ เหมือนเป็นเส้นทางเลยอะเราไม่รู้ว่าจุดเนี้ย จะมีพวกมาหาปลากันหรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบ พวกคน ไม่รู้ว่ามีคนเดินสัญจรไปมาหรือเปล่านะ แต่ว่าน่าจะมีนะเพราะว่าที่นี่มันเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์นะต้องมีนายพรานมาหาพวกของป่าแน่นอนนะ อากาศค่อนข้างที่จะดีนะ ก็ ไม่มีอะไรนะพี่ๆ อาจจะคิดไปเองที่ได้ยินเสียงคนไอนะแต่ไม่รู้มีใครได้ยินเหมือนออมไหมเดี๋ยวออมต้องย้อนกลับ ไปดูคลิป เนาะ ที่ลงไว้นะ ว่าได้ยินเสียงเหมือนที่ตัวเองได้ยินหรือเปล่า โอเคค่ะ เดี๋ยวออมก็จะเดินทางกลับแล้ว แต่ความรู้สึกเหมือนหลงป่าพี่ๆ ไม่รู้ว่ากำลังเดินกลับแต่หลงมาตรงนี้ได้ไงเฮ้ย คน เจอรองเท้า ไม่รู้เป็นรองเท้าของใครกันนะ ไม่เป็นไร ดอกไม้สวยมาก ดอกไม้ป่า ข้างบนนี้สวย เหมือนไอ้นี่ไหม เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้รองเท้าของเขานะพี่ไม่เป็นไรเราก็ไม่ยุ่งนะ อาจมีใคร มาเดินป่ารองเท้าขาดกลางทาง ก็ได้ ก็เป็นได้เหมือนกันนะ แต่ที่นี่เราไม่เจอ ต้นไม้แปลกๆแล้วต้นไม้ใหญ่อะไรแล้วนะ เจอแต่แบบเป็นเถาวัลย์อะไรเป็น กอไผ่ ยามจะย้อนเดินกลับไปที่เดิม เพื่อที่จะกลับแหละ ไม่รู้ว่าจะหลงกลับมาทางเดิมอีกหรือเปล่านะทั้งที่ทางมันเป็นทางตรงนะพี่พี่ ข้างบนเหมือนเจอเป็นกระต๊อบเลยแต่ไม่น่าจะใช่ น่าจะตาฝาดนะเป็นหินหรือเปล่า โอเค ขอตัวเดิน ทางกลับก่อนดีกว่า ที่ ในป่านี้มัน ความรู้สึกนะมันมีคนยืนมองตลอดเวลานะ ผมไม่รู้ว่าอ๋อมรู้สึกคนเดียวหรือเปล่า หรือว่ามีใครรู้สึกเหมือนอ๋อม เริ่มหิวข้าวแล้วพี่หลงมานานแล้วเนี่ยป่าเนี่ย ก็คือมาตั้งแต่มาหาท่านปู่ท่านลุง ก็ยังติดท่านปู่นะเห็นไหมมัวแต่อธิบายพี่ๆฟังนะก็ยังสับสนนะ ขออนุญาตนะคะวันนี้อาจจะพูดไปเรื่อยนิดนึงนะเพราะว่า ระแวงนะพี่ๆไม่อยากให้มันเงียบจนเกินไปนะ เกรงว่ามันจะ เกิดอาการกลัวนะ เสียงเหมือนมีคนร้องไห้ คนเหมือนออมได้ยินเสียง เหมือนเป็นผู้หญิงร้องไห้ ร้องไห้แล้วหัวเราะวะ ไม่รู้ว่าต้นนี้เรียกว่าต้นอะไรอะแต่เห็นผู้หญิงยืนอยู่ ไม่รู้ผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ทุกคน ผมยาวหรือเปล่าวะ ใส่ชุดเดิมเลย ผู้หญิงวะ คุณ มายืนทำอะไรตรงนี้คะ ร้องไห้พี่พี่ เขาร้องไห้นะ ไม่กล้าเข้าไปใกล้มากไม่รู้ว่าเป็นคนหรือผี กลัวเป็นสมิงเลยนะประเด็น คุณคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ คุณมายืนทำอะไรตรงนี้คะ คุณ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ คนเขาไม่พูดอ่ะ เดี๋ยวมาถ่ายหน้าเขานะแต่เขาเหมือนหันไปเขารู้ว่ามันเดินมาตรงนี้ คุณคะ คุณ คุณเป็นใคร มายืนทำอะไรตรงนี้คะ แล้วเมื่อกี้ใช่เสียงคุณหรือเปล่าที่ไอเสียงดังอ่ะ ผู้หญิงนะนั่งร้องไห้ทุกคนเสียงผู้หญิง คุณ คุณเป็นไร ทุกคนเขาไม่พูดเลย เอาแต่ร้องไห้นะ ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรือเปล่า เอาไงดีวะ จะไปต่อหรือว่าจะคุยกับเขาก่อน คุณคะ คุณเป็นไรหรือเปล่าคะ คุณอยู่กับใครมายังไงเนี่ย ทุกคนเขาไม่พูดอ่ะ เฮ้ย คุณจะไปไหน เขาชี้ไปทางโน้นนะพี่พี่ คุณหันหน้ามาหน่อยได้ไหม มาคุยกันหันหน้ามาก่อนได้ไหม คุณหันหน้ามาหน่อยได้ไหมคะ คุณใช่คนหรือเปล่า คนเขาก็กำลังหันหน้ามาแล้วนะ เฮีย ทุกคน เฮ้ย ตอนนี้นะออม วิ่ง ตกใจใบหน้าเขามากทุกคนมัน มันน่ากลัวมันพูดไม่ได้อะมัน ไม่ใช่คน ชัดมากว่าไม่ใช่คน แล้วเสียงไออ่ะเป็นเสียงเหมือนผู้ชาย แต่คนที่ออมเจอเป็นผู้หญิงพี่ๆเขาทำออมไม่รู้ว่าเขาทำให้ออมหลงป่าหรือเปล่าหลงมาหาเขาอะ คือออมตั้งใจจะกลับบ้านแล้วนะตอนนั้นอะ ตอนที่มาหาท่านลุงนะ ออมเดินกลับบ้านแต่ออมมาโผล่ตรงใต้ห้าง ออมงงมากว่าออมมาโผล่ได้ไงทั้งๆที่ทางมันเป็นทางตรงพี่ๆทางเป็นทางตรง คือเธอเรามองออกว่าทางนี้ไปทางนี้ทางนี้เข้าทางนี้ออกคือมันมีอยู่แค่สองทางเพราะอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นน้ำนะพี่ๆตกใจมากๆก็ ทำอะไรไม่ถูกเลยนะพี่ๆตกใจวิ่งวิ่งอย่างเดียวตอนนั้นคิดแค่ว่าต้องวิ่งกลับไปทาง ทางห้างก่อนแล้วก็จะจะไปทะลุกับ รูปต้นไม้ต้นไม้รูปเท้าที่ท่านพ่อ ท่านลุงเนี่ย สิงสถิตอยู่ต้องไปหาท่านลุงให้โดยเร็วที่สุด แต่ตอนนี้ออม วิ่งเลยต้นไม้มาแล้วพี่ๆไม่ไหว ก็คือคิดว่าท่าน น่าจะเป็นสัมภเวสีที่ท่านลุงเลี้ยงไว้แหละเพราะท่านลุงบอกว่าป่าแห่งนี้มีสัมภเวสีเยอะระวังตัวหน่อยแบบบางทีเขาออกมาปรากฏตัวให้เราเห็น ออมคิดว่าน่าจะเป็นสัมภเวสีนะ แต่ว่าไม่เป็นไรก็ถือว่าถือได้มา ก็ได้เห็นได้รู้เนาะ ออมไม่รู้ว่า ใช่คนชุดเดียวกันหรือเปล่า ที่ใส่ชุดกันฝนแต่ชุดเนี้ย ที่ออมเจอ ออมคิดว่าเขารักเขาอยู่ในต้นไทรนะคิดว่า หญิงนิรนามที่ออมเคยไปเจอนะแต่ทีเนี้ยป่ามันเป็นคนละที่กันพี่พี่ ออมคาดเดาไม่ถูกเลยว่า แบบเนี้ยแบบผีแบบเนี้ยคือต้องการอะไรนะ ตกใจมาก โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยว ตอนนี้เดินเดินมาเลย เลยต้นไม้รูปเท้ามาแล้ว เดี๋ยวจะขอตัว กลับ เดินทางกลับ ไม่รู้ว่าจะกลับถูกไหมพี่ๆแต่ตอนนี้ยังไม่มืดน่าจะประมาณบ่ายสองโมง ยังไม่มืดนะยังเหลือเวลาอีกเยอะนะ อ๋อมจะ เดินทางกลับละ น่ากลัวมากตกใจมากรีบวิ่ง วิ่งแบบว่ากล้องร่วงเลยเมื่อกี้พี่ๆ เสียงนกก็น่ากลัวอมสั่งเอะใจแล้วเอะใจตั้งแต่ ตุ๊กแก ตุ๊กแกร้องนะ เอะใจตั้งแต่ตุ๊กแกร้องเตือนถึงสามถึงสี่ครั้งเลยพี่ๆถ้าพี่ๆชมคลิปออมตั้งแต่แรกจะได้ยินเสียงตุ๊กแกเตือนออมสามครั้ง ออมน่าจะเดินทางเข้าป่าผิดหรือว่า หรือว่ามันเมื่อกี้นะ ออมไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอะ อยู่ก็จำไม่ได้ โอ้ย ทุกคน เดินทางกลับก่อนดีกว่า ถ้าจะไปฝั่งนี้แหละ จะไปทางเดิมต้องกราบขออภัยพี่ๆครั้งนี้นะคะที่พูดไม่รู้เรื่องที่แบบ รู้สึกแปลกๆอะพี่ๆเหมือนโดนอะไรสะกดให้เดินเข้ามา ให้เดินเข้ามาตรง เลยเข้ามาตรงห้างแล้วก็เดินเลยเข้ามาอีก แปลกมากทั้งๆที่อยากกลับบ้านทั้งๆที่จะเดินกลับบ้านแต่เดินมาตรงนี้นะพี่ๆ โอเคค่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวขอปิดคลิปแล้วก็เดินกลับตอนนี้เลยนะพี่ๆก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะคะเป็นกำลังใจให้ออมในการเดินทางกลับ ครั้งนี้ด้วยขอให้ปลอดภัย ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ไม่กดข้ามโฆษณานะคะเพื่อเป็นกำลังใจอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่ๆ เอฟ ซี นะคะสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยว่าอยากให้ออมทำคลิปเกี่ยวกับแบบไหนทำอะไรไปที่ไหน ยังไงกับใครคอมเมนต์กันเข้ามาได้ ได้ยินเสียงอะไรแล้วพี่ๆมันตามออกมาหรือเปล่า ทุกคน ชัดมาก ขอตัวเดินทางกลับก่อนดีกว่าพี่ๆ